ป้าศรีย้อนถามเลยนะ เอาอีกอะมาสัมภาษณ์เดี๋ยวต้องทิ้งเทปหมดเลย อะไรคือความสำเร็จ
ความสำเร็จนะ ความสำเร็จเนี่ย มาถึงวันนี้ความสำเร็จคืออะไร นะ ความสำเร็จอยู่จากที่คนยอมรับใช่ไหม คนก็ยอมรับพอสมควรนะ อยากยอมรับมากกว่านี้มันมีวิธีตั้งเยอะแยะ นะที่ จะสำแดง นะแต่ความสำเร็จเนี่ย ของมนุษย์จริงๆก็คือว่า รู้เรื่องตัวเอง โอ้ประโยคนี้นะประโยคนี้พระพูด นะความรู้ใดไม่เสมอเท่าความรู้เรื่องตัวเรา เรื่องตัวเราของเรา นะ ฉันของฉัน เนี่ยความรู้เรื่องนี้ถ้าไม่เข้าใจคุณก็ตายไปอย่างที่ว่า นะผึ่งพองตลอดเวลา ชีวิตผมว่ามันไม่มีอะไรมาก นะเรามาอาศัยโลกนี้เกิดชั่วขณะแล้วก็จะจากไป คุณได้ทำอะไรบ้าง นะให้กับเพื่อนมนุษย์ให้กับสรรพสัตว์ให้กับสิ่งแวดล้อมคุณได้ทำอะไรบ้าง
ผมคิดว่าอะไรเหมาะสมที่ผมจะต้องทำคือช่วยสร้างมนุษย์ ผมก็ไปสร้างมนุษย์ ไม่ใช่ไปสร้างนู่นสร้างนี่สร้างยานอวกาศไปลงดาวอังคารแล้วมันได้อะไร นะฮะใช่มันอาจจะได้ชื่อเสียงเท่านั้น แต่มันก็มาเสริมตัวกิเลสตัวอะไรของเรา เราต้องปล่อยวาง ไม่ใช่ไปหวัง เราทำได้ทำไปเถอะ แล้วก็ประสบความสำเร็จไป แต่อย่าไปยึดติดอยู่กับความสำเร็จนั้น ผมปล่อยวางตั้งแต่อายุ15แล้วจากเด็กที่เกเรตอนนั้นอายุ14นะเกเรผมชกต่อยต่อยคนนู้นต่อยคนนี้ พออายุ15ผมฝึกสมาธิปล่อยวาง สอบได้ที่หนึ่งในทุกวิชาในประเทศอังกฤษ สอบเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด เรียนปริญญาตรีปริญญาโท2 ปีจบละ ในมหาวิทยาลัยเรียนแค่2 ปีก็จบปริญญาตรีปริญญาโทนะครับไปทำปริญญาเอกผมนั่งอยู่เฉยๆ ก็เห็นภาพวิทยานิพนธ์ออกมาปุ๊บ ผมก็เขียนวิทยานิพนธ์ได้ปริญญาเอกอายุน้อยที่สุด ประสบความสำเร็จทุกด้านทุกอย่าง แต่เราอย่าไปยึดติดกับมัน
แต่ถ้าลึกๆคุณไม่เข้าใจตรงนี้เนี่ยคุณจะเป็นใคร นะคุณจะตัวพองฉันเก่งฉันแน่ฉันเหนือนี่นะตัวกูของกูนั่นแหละ นะถ้าไม่เข้าใจตรงนี้นะคุณจะผึ่งอยู่ลึกๆนะคุณอยากจะก้าวไปให้พ้นจากเขา นะเข้าไปเหนือคนอื่น นะรู้สึกผึ่งพอง นะรู้สึกภูมิใจ นะชีวิตมันมีอะไรล่ะ นะการรับใช้คนทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ควรภูมิใจหรือ คุณเกิดมาคุณอยากทำอะไรคุณอยากรับใช้อะไรอะไรที่คุณทำได้และจะเป็นประโยชน์กับคนอื่น
ที่เป็นอยู่ ยังไม่รู้และไม่เข้าใจที่เป็นอยู่ ยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ต่อไป อย่างไร
ก็เล่าให้ฟังว่าสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย ของป้าศรีเนี่ยมันไม่มีทางเลือก มันไม่มีทางเลือกที่จะให้แม่ไม่ตาย เพราะฉะนั้นไอ้ตัวสถานการณ์เองหรือสถานภาพในช่วงนั้นต่างๆมาจนถึงแม้กระทั่งถูกจับโยนไปเมืองนอกปุ้มพูดภาษาไม่ได้ไปอยู่กับเด็กฝรั่งหมดอะไรเงี้ยนะถูกล้อตลอดอะไรเงี้ย ตอนนั้นน่ะจะถามว่าเรา เป็นยังไงหรือปรับไงทุกข์ค่ะทุกข์มาก แต่ถามว่าทำไมมีวันนี้ได้ก็เพราะว่ามีวันนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังจะบอกว่า ตอนนั้นฉลาดไหมคิดยังไง จำไม่ได้ จำได้แต่ว่าปรับตัวลูกเดียว ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าไม่มีทางเลือก
ตอนแรกๆก็อาจจะถ้าเป็นเรื่องแรกๆก็อาจจะ ก็ทุกข์ไปร้องไห้ไป ต้องทำตามคำสั่ง แม่อะไรเงี้ยแม่สั่งให้ไปที่ไหนไปอยู่ที่ไหนไปลูกจ้างใคร ก็ต้องไปก็ต้องทน ร้องไห้ก็ร้องไป จนผ่านไปหลายๆครั้งแล้ว ก็จะรู้สึกขึ้นมาเองว่า มีอะไรอีกไหม มาสิอะไรเงี้ย ใครๆเขาก็อยู่กันได้เพราะงั้นไม่กลัว ไม่ท้อ ทำได้ท้าทายมันอะว่าทุกข์อะไรอีกเข้ามาสิอะไรเงี้ย มันสั่งสมไงมันเจอบ่อยๆเข้าอะไรอย่างเงี้ย มันเจอบ่อยๆเข้ามันค่อยๆแข็งขึ้นมาเอง เพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะอุ้ยอ่อนลงอ่อนลงโดนกระแทกทีก็ ล้มลุกไม่ไหวอะไร มันบ่อยๆเข้ามันก็แข็งขึ้น เพราะงั้นก็ ท้ามันเลย วันละ4 บาท อยู่โรงงานทำแก้ว เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเคยนั่งรถผ่านไปดูไม่มี หายไป4 บาทแล้วส่งให้แม่ทุกเดือนแล้วตัวเองก็ไปทำงานพิเศษ ล้างส้วม ให้โรงงานนั่นแหละ ก็ได้เงินพิเศษไว้ใช้ มันอยากรู้โน่นอยากเรียนนี่ มันขาดแคลนมาป.4 แค่นั้นนะใช่ไหมแล้วมันก็อยากรู้ อยากเรียน เรียนพิมพ์ดีก็เหมือนกัน ไม่รู้จะไปนั่งโต๊ะทำงานที่ไหนหรอกผลสุดท้ายมันก็ได้ประโยชน์นะ ได้ประโยชน์มากเลย เพื่อนๆก็ไม่ใช่เพื่อนนายจ้างเธอจะไปนั่งโต๊ะที่ไหน ตอบเขาไม่ถูกนะ แต่ก็อยากเป็นน่ะ มีคนแนะนำมีที่ปรึกษา แล้วก็เรียนหนังสือ สูงกว่านี้หน่อยก็จะมีความคิดมากกว่านี้ นี่มันไม่มีความคิดอ่ะมันได้แต่โอ้ยอยากรู้อ่ะเขาเรียนอะไรกันน่ะ <laughs> มีอีกอย่างหนึ่งที่เกือบไป จะไปเรียนโดดร่ม <laughs> เกือบแต่ไม่ได้ไป